เอาให้เนนครับอ่า เอาเฉพาะเนนนั่นแหละครับจับไฟ
ยกไปไป วานำ เนี่ยจับไป ทางพนมมือว่าตาม อานิจจา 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 วัดไม่ต้องเอามือไม่ต้องไม่ต้องยกอานิจจา วัตสังขารา อุปัฏฐวะ จาธามิโน อุปชิตวา วิรุจันติ เตสัง อูปะ สโมสุโข สัพเพสัตตา วรันติจา วลีสิจา วริสเล ตเทวหัง วริสามิ นัตถิเม เอตสังสายโย เขียนมันยากนะ
ก็ไฟนะครับก็ไฟ ไฟครับเอามาเลยครับ นอกจาก
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปาริตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโส ยะถาม วิวันจันตุสัพพะโลโค นันสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโก
เจ้าหน้าที่เป็นมาเก็บ ขาดน้ำปานะเลยก็จะเป็นไปได้ อ่ะครับเอา เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องก็จะเปิดพื้นอ่านตอนพื้นทั่วไทยนะครับเด้อ เอาพื้นไทยมันโทษและผมโทษบทถึงนะครับ เอาที่เดี๋ยวเจ้าของไม่มาอยู่ที่เดี๋ยวมาเอานั่นเลยผมเอามือนั่นได้หนึ่ง อ่าเมื่อกี้เอาไปเมื่อเอา เอาเอาเครื่องของนั้นออกมาซะก่อนครับ แล้วก็เอาที่คนพ้นระบบไฟเก็บไม้ด้วยครับ
ที่เลยค่ะ ที่เลย
ที่ทางคนได้อยู่นี่แหละ ที่ทางคนได้คนเอาที่ประมาณนี้ได้เจ้าไป
ไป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 
พี่
ไป
พี่เดียท่าก็ได้โดนไม่ทีนะ พี่เดียท่า เจ้าไปมาทุ่มเขาเดี๋ยวก่อนเพราะว่าไม่เชื่อได้เอา
ตั้งผมตั้งผม
เออครับการเราจะไปตั้งคุณตาเดียวได้
สวัสดี สบายดี
อยู่ดีสบายอยู่ดีไม่สุข
จากปกติอยู่ อยู่ใส่กับคือเก่า
ค่ะ
มาจะกิน ลองเบิ่งอีหยังอันนี้
เอาก็กล้องหน้า
เอา บอกพวกหลังตั้งใส่โลก
นี่เอากล้องหน้า
ได้บอลลม ได้บอลลม
เอาหมูที่กันอยู่นะ ไปไปไป
องค์แรกเลยแล้ว
เอา โบให้เคเอามามัดเอามาไปโป้ไว้ให้กันได้บาทนี่โอ้ยหน่อมาคิด เออไปไป แกเอานี่มัดไว้นี่ตายมันถือไว้ โป๊ะแล้วมันจะปลิวเขาคือเก่า โป๊ะให้กูบ่เป็นเขาบ่เป็นแล้วให้บ่ให้เฮ็ด ก็ไปมันยังคิดเป็นเลย
เห็นอยู่บ่
เออมันบ่บ่เฮ็ดบ่เป็นเด้อ
เย็น กล้องหน้ากล้องหน้า
เออเห็นอยู่ หางเข้าบัง
เอาไว้นี่ก่อน ไอ้พื้นโอพื้นโอมัดเขาจะมากิ้วเขาคือเก่า เอาเป้าไว้นี่ดิครับดิเป้าไว้นี่ เออมัดทันแล้วก็ เออไป ชุดรถ จะมัดได้ ใช้งานก็เขาเบิ่งนี่เนาะเห็นเลยเนาะ เอามา มันจะจมพอละมัดละพอละ มัดได้กัด เราบ่เคยงะเราบ่เคยงะ จะเขางะให้ เอาเขาเขาเอาอันน้อย
คลิปนี้ก็ จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ